บอส Aventurine หรือในชื่อภาษาไทยก็คือแร่กลฉงนเล่ห์หนึ่งใน 10 คนหัวใจหิน บอสตัวใหม่ที่โผล่มาใน Star Rail Patch 2.1 นี้ก็ได้ออกมาให้เราได้ต่อสู้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำไกด์แนวทางในการต่อสู้กับบอสตัวนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจ mechanic ของบอสได้มากขึ้นครับ มาเริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นของบอสกันก่อนเลยนะครับ บอสตัวนี้มีจุดอ่อนเป็นธาตุกายภาพน้ำแข็งแล้วก็สายฟ้า ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่การต้านทาน3ธาตุนี้จะน้อยที่สุดทำให้เราควรจะเอาตัวละครที่เป็นธาตุ3ธาตุนี้มาโจมตีใส่บอสครับ ส่วนธาตุจินตภาพเนี่ยจะเป็นธาตุที่ทำ damage ใส่บอสได้เบากว่าธาตุอื่นๆ เพราะว่าตัวบอสเองมีการต้านทานธาตุจินตภาพที่สูงที่สุดนั่นเอง นอกจากนี้นะครับบอสยังมีการต้านทานการควบคุมด้วยทำให้เราเนี่ยจะแช่แข็งหรือกักขังบอสเนี่ยก็จะทำได้ยากขึ้นด้วยนะครับ โดย mechanic ของบอสเนี่ยจะมีอยู่2 phase ด้วยกันนะครับ ซึ่งบอสตัวนี้จะมีลำดับท่าโจมตีที่ค่อนข้างจะ fix แน่นอน แปลว่าเราเนี่ยสามารถทำนายได้ว่าแต่ละ turn ของบอสเนี่ยจะใช้ท่าโจมตีอะไรใส่เราบ้างนะครับ โดยบอสตัวนี้นะครับใน1 turn จะ action ได้ 2 ครั้ง เหมือนกับบอสตัวอื่นๆทั่วไปครับ ใน phase ที่ 1 ของบอสเนี่ยใน turn แรกบอสจะทำการโจมตีเดี่ยวใส่เราก่อนนะครับ ตามด้วยการโจมตีหมู่พร้อมกับลดพลังงานท่าไม้ตาย 10 หน่วย หลังจากนั้นเนี่ยใน turn ถัดไปบอสก็จะโจมตีแบบสุ่มกระจาย ตามด้วยสุ่มตัวละคร1ตัวเข้าโหมดดวลพนันครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในโหมดดวลพนันก็คือ ตัวละครที่ถูกสุ่มเนี่ยจะโดนเร่ง action ขึ้นมาให้ทอยลูกเต๋าแข่งกับบอสนะครับ โดยจะมีคะแนนของเราเนี่ยโชว์อยู่ฝั่งซ้าย คะแนนของบอสอยู่ฝั่งขวา คะแนนของบอสเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มขึ้นมาอยู่ระหว่าง 2-6 แต้มครับ และบอสจะเรียกลูกเต๋าออกมา 2 ลูกให้เรามาทอยนะครับ ก็มาลุ้นกันว่ามันจะออกเลขอะไรระหว่าง 1-6 นะ วิธีทอยลูกเต๋าก็คือการทำ damage ใส่ลูกเต๋านะครับ ไม่ว่ามันจะมาจากการโจมตีปกติ การกด skill กดท่าไม้ตาย หรือว่ามาจากโจมตีต่อเนื่อง ขอแค่เป็นการทำ damage ใส่ลูกเต๋าเท่านั้นก็พอ ก็ถือว่า action นั้นเป็นการทอยลูกเต๋าแล้วครับ เราสามารถ action ใส่ลูกเต๋าลูกเดิมซ้ำได้นะครับ คะแนนจะบวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวน action ของเรา ยิ่ง action เยอะก็จะได้คะแนนเยอะครับ แต่บอสเนี่ยมันจะให้โอกาสเราทอยลูกเต๋าแค่1 turn เท่านั้น พอจบ turn เนี่ยจะสรุปผลคะแนนทันที เราคงไม่ได้มีโอกาสจะออก action อะไรได้เยอะแยะขนาดนั้นครับ การสรุปผลพนันนะครับ ถ้าหากเราชนะบอสเนี่ยเราจะได้รับการฟื้นพลังงานท่าไม้ตายทั้งหมด แล้วก็จะได้ buff ทำ damage แรงขึ้น 50% ถึง 2 turn นะครับ แต่ถ้าหากเราเสมอกับบอสเนี่ยก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น ส่วนถ้าเราแพ้บอสขึ้นมาเนี่ยเราจะโดนบอสโจมตีครับ แล้วก็มีโอกาสติดกักขัง พร้อมทั้งได้รับ damage แรงขึ้น 20% จะเห็นว่าการเดิมพันพนันแต่ละครั้งเนี่ยมันมีผลลัพธ์ที่จะชิงความได้เปรียบเสียเปรียบสูงมากนะครับ แต่ใน phase แรกของบอสเนี่ยบอสจะสุ่มมาพนันแค่ 1 ตัวเท่านั้น เราไม่รู้ว่าตัวไหนของเราจะโดนสุ่มนะครับ ถ้าเป็นตัว support ที่ไม่ค่อยมีท่าโจมตีทำ damage ได้เนี่ยก็จะมีโอกาสแพ้สูงมากๆเลยครับ และมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้มาเลยนะครับก็คือในช่วงที่ก่อนบอสจะโดน nerf เนี่ยตัวละครที่ไม่ถูกสุ่มดวลพนันที่เหลือนะครับ3ตัวเนี่ยจะโดนหน่วง action ไปประมาณ 20% แต่ปัจจุบันเนี่ยมีการปรับความยากใหม่นะครับบอสที่ผมเจอในเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่มีการหน่วง action อันนี้โผล่มาแล้วนะครับคือผมก็ไม่รู้ว่าถ้าหากบอสตัวนี้มันไปโผล่อยู่ใน MOC มันจะมี mechanic หน่วง action อันนี้อยู่ไหมนะครับ ถ้ายังมีการหน่วง action อยู่ แปลว่าเราควรจะรีบจบ phase 1ให้ไวที่สุด ไม่งั้นน่ะเราจะโดนหน่วง action จนเสีย turn ไปเยอะแน่ๆ กว่าจะจบ MOC นะครับ ใน phase ที่1เนี่ยบอสก็จะวนรูปแบบการโจมตีแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะฆ่าบอส phase ที่ 1 ตายนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยบอสก็จะเข้าสู่ phase ที่ 2 ซึ่งรูปแบบลำดับการโจมตีเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปไม่เหมือน phase ที่ 1 ครับ ใน phase ที่2เนี่ยบอสจะเริ่ม turn ด้วยการโจมตีสุ่มกระจายหลายฮิตตามด้วยการโจมตีเดี่ยวนะครับ หลังจากนั้นใน turn ถัดไปบอสจะใช้ท่าโจมตีหมู่ลดพลังงานไม้ตาย 10 หน่วย ก่อนที่จะเข้าโหมดดวลพนันทั้ง 4 ตัว ก็คือทุกตัวในทีมของเรานั่นเองที่จะต้องมาทอยลูกเต๋าแข่งกับบอสนะครับ ซึ่งในโหมดดวลพนันของ phase 2 จะไม่เหมือน phase แรกนะครับ บอสจะสุ่มคะแนนของตัวเองเยอะขึ้นจากเดิมมาอยู่ในช่วง 4-9 คะแนน แล้วก็จะให้ลูกเต๋าเรามาทอย 4 ลูกครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างก็มีอีกอย่างนะครับ ก็คือบอสเนี่ยจะเริ่มนับคะแนนพนันเมื่อเริ่ม turn ถัดไปของบอสนะครับ ไม่ใช่จบ turn เรานะ ก็เมื่อบอสคิดคะแนนพนันเสร็จแล้วเนี่ยบอสจะโจมตีสุ่มกระจายหลายฮิตต่อทันที โดยลำดับ turn เนี่ยก็จะวนรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับใน phase ที่ 2 จะเห็นว่าเทคนิคการต่อสู้ที่จะทำให้เราชนะบอสได้ไวที่สุด ก็คือการที่ตัว DPS ของเราจะต้องชนะพนันนะครับ เพื่อให้ได้ buff เพิ่ม damage 50%ซึ่งโอกาสชนะพนันก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนลูกเต๋าที่เราทอยได้นั่นเอง ผมก็เลยทำตารางโอกาสชนะพนันในสถานการณ์ต่างๆ ขึ้นมาให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นของ phase 1นะ จะเห็นว่าในช่วง phase 1เนี่ยบอสมีโอกาสออกแต้มได้ตั้งแต่ 2-6 แต้มใช่ไหมครับ มาดูคร่าวๆแล้วจะเห็นว่าเราควรจะทอยลูกเต๋าให้ได้อย่างน้อย 2 ลูก ถึงจะมีโอกาสชนะมากกว่าโอกาสแพ้ครับ ส่วนของ phase ที่ 2 นะครับ จะเห็นว่าบอสเนี่ยมีโอกาสที่จะออกแต้มตั้งแต่ 4-9 แต้มนะครับ โอกาสโดยรวมที่เราจะชนะพนันมากกว่าแพ้ คือเราควรที่จะต้องทอยลูกเต๋าให้ได้อย่างน้อย 3 ลูกขึ้นไปครับ ก็เลยทำให้ตัวละครที่มีความสามารถในการโจมตีหมู่ได้เนี่ยจะมีโอกาสชนะพนันมากที่สุดครับ ผมก็เลยจัด tier list ของตัวละครออกมาได้เป็นดังนี้ ซึ่งผมอิงจากธาตุที่บอสแพ้ทางนะครับ ก็คือกายภาพน้ำแข็งแล้วก็สายฟ้าครับ ตัวละครด้านบนของ tier list นะครับ มี skill ที่ทำ damage หมู่ได้ จึงมีโอกาสชนะพนันได้สูงสู้บอสได้ง่าย ควรเลือกเอามาใช้สู้ก่อนเลยนะครับตัวละครพวกนี้ แต่ว่าก็จะมีข้อควรระวังอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวละครจิงหลิวนะครับตัวละครจิงหลิวเนี่ยถ้าเราไม่สามารถเปิดตาตอนทอยลูกเต๋าได้ แล้วก็ไม่มีท่าไม้ตายให้ใช้นะครับ โอกาสที่จะแพ้พนันสูงมาก เพราะว่าเราจะทอยลูกเต๋าได้แค่1ลูกเท่านั้น ส่วนสถานการณ์อื่นๆเนี่ยสบายครับไม่ค่อยน่าห่วง tier list อันต่อไปนะครับก็คือตัวละครที่มีโอกาสชนะพนันได้ ถ้ามีท่าไม้ตายให้กดใช้ตอนทอยลูกเต๋าครับ ได้แก่ตัวละครหยานชิงและซูชางครับ สาเหตุก็เพราะว่าตัวละครหยานชิงเนี่ยหลังจากที่เรากด skill หรือปล่อยท่าไม้ตาย จะมีโอกาสที่จะปล่อยการโจมตีต่อเนื่องออกมาได้นะครับ ถ้าดวงดีๆเนี่ยเราสามารถทอยลูกเต๋าได้ 3-4 ลูกเลยครับ ส่วนตัวละครซูชางเนี่ยหลังกดท่าไม้ตายจะเร่ง turn ตัวเองออกมาให้โจมตีได้อีกรอบ ดังนั้นแล้วก็จะทำให้ทอยลูกเต๋าได้ถึง 3 ลูกครับ ส่วนตัวละครโบรเนียนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครพิเศษตัวหนึ่งเลย เพราะว่ามีความสามารถในการเร่ง turn เพื่อนได้ 100% สมมุติว่า turn โบรเนียเนี่ยอยู่หลัง DPS เราสามารถดึง DPS ของเราเนี่ยมาทอยลูกเต๋าอีกรอบได้ เป็นการเพิ่มโอกาสชนะให้ตัวละคร DPS ของเราได้ครับ และอีกเทคนิคในการสู้บอสนะครับนั่นก็คือตัว DPS ของเราเนี่ยถ้าเรามั่นใจว่าจะชนะพนันแน่ๆก็ให้กดท่าไม้ตายไปเลยครับเพราะว่าหลังจากที่ชนะพนันยังไงเราก็ได้ท่าไม้ตายคืนกลับมาอยู่แล้วไม่ต้องกังวลแต่ถ้าเรามั่นใจว่าจะแพ้แน่ๆเนี่ยให้เก็บท่าไม้ตายไว้ครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างนะครับตอนนี้บอสเนี่ยมีแต้มอยู่9แต้มตัวละครหยานชิงของผมเนี่ยพอกด skill แล้วมันออกได้แค่แต้ม 1-2 แต้มแค่นั้นมันขาดอีกเกินตั้ง7แต้มนะครับผมจะไม่กดท่าไม้ตายไปสู้เพราะรู้ตัวว่าโอกาสแพ้สูงมากไม่คุ้มที่จะเสี่ยงครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ mechanic การต่อสู้กับบอสตัวนี้ซึ่งถ้าเราเจอบอสตัวนี้ในเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็ใส่ทั้งตัว heal ตัวโล่ไปก็จะทำให้เราพอยืนสู้กับบอสไหวอยู่นะครับหรือถ้าใครยังสู้ไม่ผ่านเนี่ยเราสามารถกินอาหารเพื่อ buff ตัวเองก่อนที่จะสู้กับบอสได้นะแต่ถ้าเราไปเจอบอสตัวนี้ในโหมดอื่นๆเช่นใน MOC อะไรแบบนี้นะครับเราอาจจะต้องวางแผนการจัดทีมดีๆนิดนึงเพราะว่าถือว่าบอสตัวนี้เป็นบอสที่โหดและน่ารำคาญตัวหนึ่งเลยนะยังไงเราก็ต้องพยายามให้ DPS ของเราเนี่ยชนะพนันไว้เพื่อที่จะได้ buff มาฆ่าบอสได้ไวๆครับ ในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจ mechanic ของบอสได้มากขึ้นนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามช่อง unbloxx นะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ